สวัสดีค่ะหมอเกส
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะ
วันนี้หมอเกสจะมาให้สาระความรู้อะไรให้กับพ่อตู้แม่ตู้คะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะมาให้สาระความรู้เรื่องโรคไตค่ะ
อืมหน้าที่หลักของไตคืออะไรคะหมอเกส
ค่ะ ไตนะคะเป็นอวัยวะในร่างกายนะคะที่คล้ายๆรูปถั่วแดงนะคะ มีสองข้าง คือข้างซ้ายกับข้างขวาเรานะคะ จะอยู่ตรงชาย ตรงบั้นเอวส่วนหลังนะคะ ไตมีหน้าที่ในการกรองเลือดนะคะ เหมือนโรงงานกรองน้ำค่ะน้องครีมนะคะ เวลา ไตนะคะกรองเลือดเนี่ยเขาจะเอา เลือดเนี่ยเข้าไปนะคะเพื่อที่จะกรองขจัดเอาของเสียนะคะแล้วก็สร้างสมดุลของเกลือแร่นะคะแล้วก็นำพาเลือดที่กรองแล้วเนี่ยนะคะกลับเข้าไปเลี้ยงในร่างกายนะคะหัวใจก็จะสูบฉีดเลือดนะคะไปเลี้ยงในร่างกายนะคะก็สรุปก็คือไตก็เหมือนเครื่องกรองน้ำชนิดหนึ่งในร่างกายนี่แหละค่ะที่ช่วยกรองของเสียขับของเสียขับโปรตีนออกจากร่างกายแล้วก็พอเลือดสะอาดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะพาเลือดไปเลี้ยงร่างกายต่อไปค่ะ
อืมคืออย่างนี้ค่ะหมอเกสเคยได้ยินมาว่า
ค่ะ
ได้ยินข่าวว่าการมีการรับขายไตขายตับ
อืมค่ะ
อ่ะถ้าอย่างเงี้ยสมมติว่าถ้าเราไม่มีไต
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายคะหมอเกส
ถ้าไม่มีไตก็ตายเลยค่ะ <laughs> คือไตมีสองข้างใช่ไหมคะมีเป็นคู่ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เขาขายเขาจะตัดไปคู่หนึ่งนะคะ
อืม
อีกคู่หนึ่งก็สามารถทำงานได้แต่ประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยเขาก็จะทำงานหนักขึ้นเหมือนกับว่าความสมดุลในร่างกายเนี่ยมันต้องมีสองคู่มีคู่หนึ่งใช่ไหมคะคือสองข้างซ้ายกับขวาช่วยกันทำงานแต่เมื่อใดก็ตามที่อีกข้างหนึ่งหายไปเนี่ยถามว่าร่างกายยังสามารถทำงานได้ไหมไตก็ยังสามารถทำงานได้อยู่ แต่มันก็จะทำงานหนักขึ้นแล้วทำให้ไตเสื่อมเร็วขึ้นค่ะ
อืม งั้นเรามาเข้าเรื่อง โรคไต
ค่ะ
เรื้อรังมันมีสาเหตุมาจากอะไรคะหมอแก๊ส
ค่ะต้องกล่าวก่อนนะคะว่าโรคไตเนี่ยนะคะเป็นโรคที่พบได้เยอะมากนะคะทั้งในเมืองไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะมาจากโรคประจำตัวค่ะน้องครีมนะคะเช่นโรคความดันนะคะโรคเบาหวานนะคะ ในประเทศไทยที่หมอเจอนะคะก็คือมาจากโรคเรื้อรังก็คือโรคเบาหวานนั่นเองโรคเบาหวานเนี่ยนะคะเกิดจากการที่มีน้ำตาลอยู่ในกระแสเลือดเยอะนะคะแล้วพอน้ำตาลเนี่ยมันอยู่ในกระแสเลือดเยอะมันทำให้เลือดหนืดนะคะและที่สำคัญตัวน้ำตาลในกระแสเลือดเนี่ยนะคะ มันก็จะไปจับกับเส้นเลือดฝอยในไตนะคะทำให้ กรวยไตอักเสบหน่วยไตอักเสบได้แล้วนะคะเพราะว่าเส้นเลือดฝอยมันถูกทำลายด้วยน้ำตาลอะไรเงี้ยก็เลยทำให้ไตทำงานหนักและเป็นโรคไตได้ในที่สุดค่ะแล้วก็รวมถึงการรับประทานยาเคมีนะคะ มานานนะคะก็ทำให้เกิดสาเหตุโรคไตได้การทานอาหารเค็มอะไรเงี้ยค่ะการดื่มน้ำน้อยนะคะโรคความดันก็ทำเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคไตได้เช่นกันค่ะ
แล้วโรคไตเรื้อรังค่ะหมอเกสมันมีอาการยังไงบ้างคะ
ค่ะโรคไตนะคะแบ่งเป็น5ระยะนะคะซึ่ง การทำงานของไตเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า มันค่อนข้างเป็น step ของมันนะคะ คราวเนี้ย ก่อนที่จะเป็นโรคไตได้เนี่ยมันต้องผ่านโรคเรื้อรังมานานละ ไตมีประสิทธิภาพนะถ้าพูดถึงไตกับตับเนี่ยเป็นอวัยวะที่ค่อนข้างแข็งแรงมากนะคะไตนะคะก็เป็นอวัยวะหนึ่งที่แข็งแรงเช่นกันก่อนที่ไตจะวายก่อนที่ไตจะล้มเหลวหรือเกิดการอักเสบเรื้อรังเนี่ยมันต้องผ่านโรคเรื้อรังมาอย่างที่บอกว่าคือโรคเบาหวานโรคความดันถูกไหมคะแล้วก็แบ่งเป็นระยะเหมือนกันมีถึง5ระยะ ถ้าเทียบก็คือการวัดโดยการตรวจเลือดนะคะการเจาะเลือดก็คือดูค่า kidney function test นะคะเขาก็จะดูค่าเลือดว่าไตเนี่ยนะคะทำงานประสิทธิภาพกี่เปอร์เซ็นต์ไตนะคะกรองของเสียได้มากน้อยแค่ไหนก็จะมีทั้งหมด3ค่าก็คือค่า BUN นะคะหรือ blood urea nitrogen ซึ่งดู ค่าของเสียในเลือดอันที่2คือค่า creatinine อันที่3คือค่า GFR นะคะที่จะแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์การทำงานของไตซึ่งไตเนี่ยนะคะมันก็จะแบ่งเป็นระยะของมันนะคะโรคของมันเนี่ยเป็น5 step ด้วยกันโดยการที่ใช้เปอร์เซ็นต์ของการทำงานของไตเนี่ยแบ่งเป็นระยะนะคะระยะแรกนะคะจะต้อง เอางี้คนปกติ ค่า GFR หรือว่าการทำงานของไตต้อง 100% ขึ้นแต่คนที่เป็นโรคไตใน stage แรกเนี่ยการทำงานของไตจะต่ำกว่า 90% นะคะมา stage ที่2การทำงานของไตก็จะต่ำลงมาอีกเหลือแค่ประมาณ 69% นะคะ stage ที่3ก็จะเหลือประมาณ 59% นะคะ stage ที่4ก็จะเหลือประมาณ 39% พอ stage ที่5ก็จะต่ำกว่า 15-20% ลงมา พอถึงระยะฟอกไตคือระยะที่5เป็นระยะที่ไตไม่สามารถกรองของเสียกรองเลือดได้แล้วนะคะผู้ป่วยที่มีค่า GFR ต่ำกว่า 10% หรือ 15% ส่วนใหญ่จะต้องเริ่มฟอกไตแล้วค่ะเพราะว่าถ้าหากไม่ฟอกปุ๊บไตก็อาจจะวายแล้วก็ เกิดอาการน้ำท่วมปอดนะคะแล้วก็พิษเข้ากระแสเลือดนะคะทำให้เป็นสาเหตุการเสียชีวิตได้ค่ะ
หมอเกสคะแล้วปัจจัยเสี่ยงอื่นๆนะคะที่มีผล
อือฮึค่ะ
ต่อการเกิด โรคไตเรื้อรังมันมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะค่ะโรคไตนะคะเป็นโรคที่อย่างที่บอกว่าพบได้มากนะคะ สาเหตุหลักๆเลยนะคะก็มาจากกรรมพันธุ์ส่วนหนึ่งนะคะแต่ก็เปอร์เซ็นต์น้อยนะคะอันที่สองนะคะการรับประทานอาหารนะคะเช่นการทานโซเดียมในปริมาณที่สูง คนไหนที่ทานอาหารเค็มบ่อยๆนะคะการทานอาหารหมักดองบ่อยๆอย่างเงี้ยนะคะที่มีโซเดียมในปริมาณที่สูงเนี่ยนะคะความดันก็จะสูงตามนะคะและไตก็จะทำงานหนักขึ้นเพราะว่าไตมีหน้าที่ในการขจัดกรองของเสียกรองโซเดียมโปรตีนออกจากร่างกายนะคะปรับสมดุลของเกลือแร่ในร่างกายถ้าเราทานเค็มมากๆนะคะไตก็จะทำงานหนักก็ทำให้เกิดโรคไตได้ นะคะรวมทั้งผู้ที่มีโรคประจำตัวอย่างที่บอกคือโรคเบาหวานนะคะโรคความดันนะคะแต่เบาหวานเนี่ยเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งเลยค่ะที่ทำให้เกิดโรคไตได้นะคะเบาหวานก็มาจากการที่ ร่างกายเนี่ยนะคะผลิตอินซูลินได้น้อยนะคะเกิดจากการที่ตับอ่อนเนี่ยผลิตอินซูลินก็คือเป็นฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่ไปช่วยขจัดน้ำตาลในกระแสเลือดพอร่างกายเนี่ยผลิตฮอร์โมนอินซูลินออกมาได้น้อยน้ำตาลมันก็ไม่ถูกจับขับออกไปมันก็ลอยในกระแสเลือดทำให้เกิดเบาหวานแล้วพอน้ำตาลเนี่ยสูงมากขึ้นมันก็ทำลายเส้นเลือดในกรวยไตทำให้เกิดการอักเสบในไตและทำให้เกิดโรคไตได้นี่คืออันดับหนึ่งเลยคือโรคเบาหวานนะคะรวมทั้งผู้ที่ ทานอาหารนะคะที่กินหวานนะคะทานโปรตีนในปริมาณที่สูงด้วยไม่ใช่แค่เค็มนะคะทานเนื้อสัตว์ในปริมาณที่สูงทานเนื้อสัตว์เยอะๆนะคะแล้วก็ออกกำลังกายน้อยๆมีโรคอ้วนโรคไขมันอย่างเงี้ยก็เป็นสาเหตุของโรคไตได้เช่นกันนะคะดังนั้นคนที่เป็นโรคไตก็ควรจะเลี่ยงอาหารพวกโปรตีนสูงๆถ้าคนที่ทานโปรตีนสูงมากๆแล้วเค็มด้วยเนี่ยโอกาสเป็นโรคไตก็จะสูงตามได้เหมือนกันค่ะ
มันมีสัญญาณอะไรบ้างคะที่บ่งบอกว่าเรากำลังจะเป็นโรคไตเรื้อรัง
ค่ะสัญญาณแรกเลยนะคะก็ ต้องบอกก่อนว่า ไตในระยะแรกเนี่ยมันจะไม่แสดงอาการอะไรนะคะแต่พอถึงในระดับหนึ่งปุ๊บจะเริ่มละนะคะอย่างแรกคืออ่อนเพลียเรื้อรังอย่างเช่นเอ๊ะทำไมรู้สึกอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายนะคะปัสสาวะน้อยลงนะคะแล้วที่สำคัญคือบางครั้งปัสสาวะเหมือนจะปัสสาวะออกแต่ก็ไม่ออกต้องใช้แรงเบ่งปัสสาวะนานขึ้นแล้วมีการแสบขัดปัสสาวะนะคะเอ๊ะเรากินน้ำเยอะแต่ทำไมเราทานน้ำเยอะเนี่ยทำไมปัสสาวะน้อยลงแล้วทำไมรู้สึกปวดท้องแล้วเอ๊ะทำไมมีการปวดหลังปวดตึงๆแน่นๆเหมือนไม่เมื่อยนะคะแล้วก็บางรายนะคะปัสสาวะเป็นเลือดนะคะบางรายก็น้ำหนักลดลงทั้งๆที่แบบทานอาหารมากขึ้นแต่น้ำหนักลดลงมีอาการอ่อนเพลียนะคะน้ำหนักลดลงนะคะแล้วก็เหนื่อยง่ายปวดหลังปวดท้องปัสสาวะน้อยอย่างเงี้ยค่ะนี่คือสาเหตุเบื้องต้นเลยและที่ถ้าไม่ ทำการตรวจไม่ทันท่วงทีนะคะตัวก็จะเริ่มบวมแล้วมันจะเข้าสู่ stage ต่อไปแล้วคือระยะอาการของโรคก็จะรุนแรงขึ้นถ้าตัวเริ่มบวมนะคะบางคนก็จะเริ่มแบบตัวดำนะคะเท้าบวม มือบวมนะคะเพราะว่าร่างกายขจัดน้ำออกไปได้น้อยอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมีโรคแทรกซ้อนอื่นๆที่อาจจะเกิดขึ้นร่วมกับโรคไตไหมคะหมอเกส
ค่ะคนที่เป็นโรคไตนะคะอันดับแรกเลยนะคะก็เขาก็จะมีภาวะโลหิตจางนะคะก็จะเกิดอาการของโลหิตจางนะคะซึ่งเป็นอาการปกติของคนที่เป็นโรคไตนะคะเนื่องจากว่าเลือดมีในระบบเลือดมีปัญหานะคะรวมทั้งเกิดภาวะความดันโลหิตสูงนะคะแล้วก็รวมถึงภาวะหัวใจโตนะคะก็สามารถเกิดขึ้นได้สำหรับคนที่เป็นโรคไตด้วยค่ะ
อืม ความ รุนแรง ที่อาจเกิดขึ้น เขาเรียกว่าความรุนแรงขั้นสูงสุดอะค่ะคุณหมอเกส
ค่ะ
ของโรคไต
ค่ะ
มันมีอาการยังไง
ค่ะถ้าเป็นในระดับรุนแรงเลยนะคะส่วนใหญ่แล้วคนเราเวลาจะก่อนที่มันจะรุนแรงจนถึงระดับนั้นเนี่ยมันจะต้องมีอาการอย่างที่แจ้งก่อนนะคะเช่นเอ๊ะปวดหลังปวดท้องตัวบวมอ่อนเพลียถ้าไม่รีบรักษาตั้งแต่เนิ่นๆนะคะถ้าไม่รีบไปวินิจให้คุณหมอเนี่ยวินิจฉัยตรวจเลือดตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ย มันจะเข้าสู่ระยะของอาการที่เป็นเขาเรียกว่าไตวายหรือไตล้มเหลวนะคะซึ่งตรงนั้นน่ะคือจะต้องฟอกเลือดแล้วนะคะ เมื่อถึงระยะที่จะต้องฟอกเลือดแล้วเนี่ยร่างกายก็จะแบบซูบผอมลงน้ำหนักตัวลดลงอย่างมากทานอาหารก็ไม่ค่อยได้นะคะแล้วก็ผิวคล้ำนะคะแล้วก็ตัวบวมผอมแต่ตัวบวมนึกออกไหมคะแล้วก็เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะแล้วก็ถ้าไม่ฟอกเลือดหรือว่าไม่มีการแบบว่ารักษาโดยการที่แบบควบคุมอาหารปริมาณโซเดียมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเกิดภาวะ น้ำท่วมปอดนะคะแล้วก็พิษเข้ากระแสโลหิตแล้วก็เสียชีวิตได้ในที่สุดค่ะ
การดูแลรักษาของผู้ป่วย โรคไตเรื้อรังค่ะหมอเกส
ค่ะ
มีขั้นตอนยังไงบ้างในทางการแพทย์
ค่ะ ขั้นตอนในทางการแพทย์ใช่ไหมคะ อย่างแรกเลยต้องเรื่องการคุมอาหาร นะคะต้องบอกก่อนเลยว่าโรคไตเนี่ยมันเป็นโรคที่ไม่ได้รักษาให้หายขาดง่ายๆแต่ก่อนที่จะเป็นระดับเรื้อรังแล้วเนี่ย มันจะต้องดูแลเรื่องของการปฏิบัติตัวการดูแลเรื่องอาหารนะคะต้องเรียนแจ้งว่าไตนะคะโรคไตเนี่ยมันมี2แบบไตวายเรื้อรังกับไตวายเฉียบพลันในกรณีที่ไตวายเฉียบพลันเนี่ยมันรักษาได้ง่ายกว่าแต่ถ้าเรื้อรังไปแล้วจนถึง stage ที่5แล้วต้องฟอกเนี่ยโอกาสหายเนี่ยมันน้อยมากนะคะ แล้วขั้นตอนในการรักษาเนี่ย ก็จะต้องแบบควบคุมอาหารนะคะดูแลอาหารการกินนะคะแล้วก็ดื่มน้ำมากๆนะคะแล้วก็ลดอาหารที่มี โซเดียมสูงนะคะงดการใช้เครื่องปรุงรสทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นเกลือนะคะเป็นซอสนะคะเป็นน้ำปลาลดปริมาณลดลงนะคะถ้าไม่ทานได้ยิ่งดีแล้วก็เปลี่ยนจากอาหารที่เป็นทอดๆนะคะ มาเป็นนึ่งเป็นต้มแทนรวมทั้งปัจจัยในเรื่องของการดูแลเรื่องของ ขอโทษนะคะ แล้วก็รวมถึงอาหารที่รับประทานเนี่ยจะต้องคุมเรื่องของ แร่ธาตุนะคะและโปรตีนเนื้อสัตว์เนี่ยทานมากไม่ได้ผู้ป่วยที่เป็นโรคไตเนี่ยจะต้องคุมเข้มเรื่องเนื้อสัตว์นะคะให้ทานได้เนื้อปลานะคะแล้วก็เนื้อสัตว์ไม่ติดมันนะคะแล้วก็ดูแลเรื่องของผักผลไม้นะคะที่ไม่มีสีเข้มเกินไปนะคะจะต้องทานแบบผลไม้ที่มีสีขาวผักที่เป็นสีขาวๆสีอ่อนๆเพื่อควบคุมเรื่องของฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะคะ โดยเฉพาะผักที่มี สีเขียวสีส้มสีแดงเนี่ยมี โดยเฉพาะผักที่มีสีเขียว สีส้ม สีแดง จะมีแร่ธาตุเรื่องของฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมสูง มันก็ยิ่งทำให้ไตทำงานหนักขึ้น ดังนั้นการคุมอาหารตรงนี้จึง ดังนั้นการจึงคุมเรื่องอาหารจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะคะสำหรับผู้ป่วยไตวายนะคะ แล้วก็การดื่มน้ำนะคะ ถ้ายังเป็นระยะ 1-2 เนี่ยเราสามารถดื่มน้ำเยอะๆได้นะคะ เพื่อให้ไตทำงานไม่หนักเกินไปนะคะ แล้วก็ขจัดของเสียออกได้นะคะ แต่ถ้าเป็นระยะ 4-5 แล้วเนี่ยมันต้องควบคุมปริมาณน้ำรักษาโดยการที่ ดื่มน้ำหมอเขาจะจำกัดให้เลยว่าคุณจะต้องดื่มไม่เกินกี่มิลลิลิตรต่อวันนะคะ รวมทั้งถ้าเป็นใน stage ที่ 5 ถึงระยะฟอกไตแล้ว ก็ต้องฟอกไตสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งอย่างเงี้ยค่ะ
สุดท้ายค่ะหมอเกส
ค่ะ
มีตัวยาตัวไหนหรือว่าอาหารประเภท ใดที่เป็นอันตรายต่อผู้ป่วยที่เป็นโรคไตเรื้อรังที่ต้องควรระวังและวิธีป้องกันไม่ให้เกิด
ค่ะ
โรคไต
อ่ะ <laughs> โอเคค่ะ เป็นคำถามที่ดีนะคะ อันดับแรกก่อนเลยก็คือ การป้องกันก่อนละกันนะคะโรคไตเนี่ยนะคะ ก่อนที่มันจะเรื้อรังได้ มันไม่เรื้อรังถูกไหมมันยังไม่เกิดขึ้น ดังนั้นเราควรจะดื่มน้ำวันหนึ่งนะคะ8-10 แก้วต่อวัน หรือให้ได้สัก2 ลิตรนะคะ แล้วก็ งดทานพวกอาหารที่มีไขมันสูงนะคะ อาหารที่มีความเค็มก็ลดปริมาณลงนะคะ ความเค็มนี่แหละค่ะจะทำให้ไตทำงานหนักนะคะ บางคนบอกอุ๊ยฉันติดการทานเค็มเลย ฉันเปลี่ยนพฤติกรรมยากอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ยอมที่จะเปลี่ยน ก็เกิดโรคไตได้ ดังนั้นคนที่ทานเค็มมีโอกาสเสี่ยงสูงมากต่อการเป็นโรคไต ก็ควรจะลดปริมาณของโซเดียมนะคะ ลงมานิดนึง และทำให้เป็นอาหารที่จืดให้มากที่สุดนะคะ รวมทั้งของหวานนะคะ ของหวานของติดมันก็ต้องลดปริมาณลดลงด้วยนะคะ อีกทั้งก็คือการดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพออย่างที่บอกไปแล้วว่าให้ได้วันละ 8-10 แก้วนะคะ หรือ 2 ลิตรมากสุดอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้แบบว่าไตสะอาดนะคะ ขับของเสียได้มากขึ้น นะคะ รวมทั้ง การที่บริโภคอาหารนะคะที่ มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ในส่วนของเมื่อกี้นะคะที่ถามว่าอาหารชนิดใดที่เป็นผลเสียใช่ไหมคะ ก็อย่างที่เรียนแจ้งว่าคนเป็นโรคไตจะต้องคุมเรื่องของแร่ธาตุให้สมดุลนะคะ อาหารที่มีโพแทสเซียม ฟอสฟอรัส โปรตีนสูง ต้องลดปริมาณลงหรือทานให้น้อยที่สุดนะคะ อาหารที่เหมาะสมกับคนเป็นโรคไตให้เน้นผักผลไม้เป็นสีขาวๆ เช่นกะหล่ำปีนะคะ หัวไชเท้านะคะ แล้วก็ผักที่เป็นสีอ่อนๆ แตงกวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เป็นสีขาวๆอ่อนๆนะคะ งดทานผักสีเขียวเข้มๆนะคะ เพราะมี แร่ธาตุสูงนะคะ มีวิตามินโพแทสเซียมนะคะสูง ผักบุ้ง คะน้า กวางตุ้ง ที่เป็นแบบเขียวจัดๆเนี่ยให้ลดปริมาณลงหรือไม่ทานเลยนะคะ ทานได้แต่ขาวๆนะคะ ผักที่เป็นสีขาวๆ รวมทั้งผลไม้ นะคะผลไม้ที่เป็นมะละกอเป็นแบบเป็นสีแดงนะคะฟักทองแครอทเนี่ยไม่ให้ทานเลยนะคะเพราะว่ามีโพแทสเซียมค่อนข้างสูงรวมทั้งกล้วยด้วยนะคะให้ทานผลไม้ที่เป็นเนื้อขาวๆนะคะเช่นสาลี่นะคะแล้วก็ แคนตาลูปได้นะคะสาลี่นะคะแอปเปิลนะคะให้เป็นแบบเนื้อขาวๆนะคะก็จะทำให้ คุมระดับโพแทสเซียมและฟอสฟอรัสในร่างกายไตก็จะทำงานได้ดีขึ้น ในแง่ของ สมุนไพรใช่ไหมคะที่น้องครีมถามว่าช่วยอะไรได้บ้างสมุนไพรของดร.แก้มหอมนะคะเราจะมีเซตรักษาไตนะคะในเซตรักษาไตตัวนี้นะคะก็จะมีเรื่องของ ล้างและก็บำรุงนะคะ ในหมวดหมู่ของล้างและบำรุงนะคะอย่างแรกเลยคือตัวเทวดา อย่างแรกเลยก็คือเทวดาดีท็อกซ์นะคะก็คือตัวล้างไตที่เป็นขวดสีชมพูตัวนี้เขาก็จะไปช่วยล้างกรวยไตล้างหน่วยไตทำให้ไตสะอาดขึ้นนะคะ มีตัวเขาเรียกว่าตัว หัวบีบ Purify นะคะหรือตัวหัวบีบล้างไตนะคะตัวนี้ก็เป็นยาน้ำที่ผสมน้ำและดื่มนะคะเพื่อที่จะไปช่วยในเรื่องของทำความสะอาดในไตนะคะแล้วก็ทำให้ไตสะอาดนะคะหัวบีบฟอกเลือดหรือบัตร Purify นะคะก็จะช่วยล้างเลือดให้สะอาดขึ้นนะคะตัว Kidney Support ก็คือตัวแคปซูลบำรุงไตนะคะแล้วก็ตัวสามกษัตริย์ที่จะช่วยบำรุงไตให้แข็งแรงค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณหมอเกรซมากๆเลยนะคะที่มาให้สาระความรู้ให้กับพ่อตู้แม่ตู้แล้วก็แฟนคลับ
ค่ะ
GoodIdeaTV ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ